สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องเสรีไทยรถสวยนะคะ รถยนต์มือสองเสรีไทยรถสวยค่ะ วันนี้จัดรถเข้าใหม่มาให้แล้วค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ Altis ค่ะตัว 1.6 ค่ะตอนนี้เลยนะคะ เป็นตัว 1.6G ค่ะ ปี 2021 ค่ะ คันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้น เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่กำลังหาสีขาวอยู่นะคะ รถไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยทำแท็กซี่นะคะ นี่เลยค่ะพี่ขาสำหรับ Altis คันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของน้องคันเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ออกกับน้องเดือนนี้ค่ะ มีโปรขับฟรียาวๆไปเลยนะคะ 90 วัน และรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ทุกคันค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องตองเลยค่ะ 061-197-1474 ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่โฉมหน้ากันก่อนเลย ตอนนี้จะเป็นตัวโฉมหน้าตัวใหม่แล้วนะคะ ก็คันนี้ปี 2021 นะคะ กระจังหน้าก็จะได้กระจังหน้าตัวใหม่นะคะ ตัดค่าเส้นโครเมียม ไฟหน้าของน้องเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ก็จะมี ไฟ daylight นะคะ ตรง ไฟหน้าให้เรียบร้อย ตัวนี้ สามารถไปติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมด้านหน้าได้เลยนะคะ ตัวบอดี้รถก็จะเป็นสีขาวเดิมนะคะพี่ขาสำหรับรุ่น Altis นะคะ บอกเลยว่าเครื่องนิ่มแล้วประหยัดน้ำมันได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวด้านข้างค่ะตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กอัลลอยนะคะ ตัวยาง 205/55 R16 นะคะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวยางใหม่ปี 2024 เลย ดอกยางยังหนาเลยนะคะพี่ขากระจกข้างเป็นปรับไฟฟ้านะคะไฟเลี้ยวติดกระจกด้านข้างค่ะ บานใหญ่ก็จะมีเส้นตัดคาดโครเมียมแบบนี้นะคะ เบ้ามือจับก็เป็นโครเมียมนะคะ เพิ่ม detail ให้กับตัวรถอีกนะคะ เดี๋ยวต้องเปิดในส่วนของฝั่งคนนั่งข้างให้ดูก่อนเลย ภายในนะคะก็จะเป็นแบบสีดำนะคะทุกคนคะตัวตั้งแต่ปี 20 ขึ้นไปเนี่ยด้านในของน้องจะเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ ก็เบาะหนังสีดำนะคะ ภายในเนาะนี่เลยค่ะอ่ะมาด้านข้างก่อนเลยแผ่นเพจเดิมนะคะ ปี 21 นะหัวน็อตด้านข้างไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวน้องแกะให้ดู ตัวโครงสร้าง แม่นอาร์คนิดนึงนะคะ ฉันทาครีมมาด้วยนะคะ <laughs> มือลื่นมากนะคะ โอเค นี่เลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คด้านข้างนะคะ แกะให้ดูได้ทุกบานเลยนะคะ เพื่อยืนยันว่าตัวรถไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนด้านข้างมานะคะ เป็นโครงสร้างเดิมแท้จากศูนย์ป้ายแดงเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับฝั่งประตูด้านข้างนะ เดี๋ยวต้องแกะให้ดูทุกบานเลยแล้วกันนะคะ มากันที่บานหลังเลย ตัวนี้นะคะก็จะมีล็อกเด็กให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ด้านในติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้นะคะพี่ๆขาสำหรับตัวด้านในตัวเบาะรถเนาะเป็นเบาะสีดำนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยหยุดยุ่ยแต่อย่างใดนะคะมาค่ะเดี๋ยวต้องแกะบานนี้ให้ดูบ้างนะคะ มันต้องแกะได้สักบานหนึ่งเลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะไม่น่าทาโลชั่นมาเลยเนาะ นี่ โครงสร้างหลักนะคะของน้องตองนะคะ ตัวรถเนี่ยจะมีการตรวจรถจากบริษัทนอกด้วยนะคะ เป็นบริษัทชั้นนำจากต่างประเทศนะคะ บริษัททีเชอร์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะถ้าเป็นเต็นท์ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีการตรวจตัวนี้กันของเรานะคะ ตรวจ 274 จุดค่ะ แล้วก็จะมีผลการตรวจรถยืนยัน ผลตรวจรถ 5 ดาวมาให้ด้วย ว่ารถคันนี้ค่ะได้ผลตรวจรถ 5 ดาว เพื่อยืนยันว่ารถไม่มีชนไม่มีตัดต่อไม่มีสวมซากนะคะ ตัวนี้เป็นเบนซินนะคะพี่ๆค่ะ มาด้านหลังกันต่อพวกไฟท้ายต่างๆนะคะ ดีไซน์มานะคะ รูปแบบโฉบเฉี่ยวมากนะคะนี่ตัดคาดโครเมียมแบบนี้เลย โลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ของตัว Corolla Altis ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังเนาะเดี๋ยวต้องเปิดให้ดูนิดนึง กดง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวนะ มันจะมีที่กดอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนคะแตะนิดเดียวเนี่ยมันก็เปิดอย่างนี้เลย ภายในห้องเก็บของกว้างมากนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเอาไปวิ่งเก็บหรือว่ารับส่งต่างๆนะตัวนี้คือแบบดีมาก ใส่กระเป๋าได้หลายใบเลยนะคะ ไล่ไปในส่วนของตัวล้อยางสแปร์นะคะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะคะตองก็มีให้พร้อมเลยนะคะพี่ๆขาออกน้ำตองนะคะ มั่นใจได้เลยอยู่ที่ไหนก็ออกกับน้ำตองได้ค่ะ มีจัดไฟแนนซ์ถึงที่และส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะจริงๆด้านข้างเนาะอยากจะแกะให้ดูน็อตมากนะคะ เห็นไหม น็อตเดิมนะคะ ไม่ขันไม่ถอดเลยนะคะ ลูกค้า มาดูกันในส่วนของรอบๆคันกันต่อเลยนะคะ นี่เลยบอดี้รถสวยๆแบบนี้นะคะ สีขาวเป็นสีที่แบบขายดีมาก มาไวไปไวเนาะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ให้ดูบานนี้กันบ้าง มันลื่นนะคะ เดี๋ยวให้กาฟิลแกะนะคะ <laughs> นี่เลยนะคะ เม็ดอาร์คบานที่3แล้วนะคะ ตรงข้างประตูนะคะโครงสร้างเดิมแท้นะคะ เดี๋ยวต้องแกะให้ดูทั้ง4บานเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่ดูออนไลน์นะคะ ก็มั่นใจได้นะคะว่า จะได้รถที่มีคุณภาพไปเนาะก็ภายในก็จะมีเข็มขัดเบลต์ด้วยนะคะนี่เลย เข็มขัด belt ให้พร้อมค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งของคนขับกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะคะสำหรับออปชั่นเนาะอย่างแรกเลย keyless นะคะ จะมีแค่ฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะ สามารถเปิดปิดล็อกรถได้นะคะ เดี๋ยวต้องสาธิตให้ดูนะ ต้องขออนุญาตเอากุญแจออกมาก่อน เปิดปิดล็อกรถยังไงเนาะนี่เลยนะคะ เพียงแค่แตะนะคะ รถก็จะล็อกนะคะ ตอนนี้ถ้าเราถือกุญแจอยู่ในมือใช่ไหมคะพี่ขาเหมือนเราเอาไว้ในกระเป๋าเนี่ยแล้วเราถือของเยอะๆ เราแค่แตะมือเข้าไปนะคะ ตอนนี้คือรถเปิดแล้วนะ ดังสองกิ้งก็คือเปิดนะคะ แตะกิ้งเดียวก็คือล็อกนะคะ ง่ายมากนะคะ ดูได้ไงว่าล็อกนี่เลย บ้านหลัง นะมันล็อกอยู่นะคะ อันนี้ข้อดีของปุ่ม keyless นั่นเองนะคะ จะมีตั้งแต่รุ่นปี 18 ขึ้นมาเลยเนาะ ปี 16 ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นปี 21 ก็คือมีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดู แมนอาร์คนิดนึงนะคะ มากันต่อที่บานนี้นะคะ บานสุดท้าย แกะได้แน่นอนบานนี้ นี่ ตัวรถนะคะ สวยมากๆนะคะ โครงสร้างแท้ทั้งคันเลยค่ะพี่ๆค่ะก็ถ้าใครหาอัลติสอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะน้องไม่ขายรถติดแก๊สไม่ขายรถที่ทำแท็กซี่มาเนาะ เดี๋ยวให้น้องกาฟิลเข้าทางฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวต้องไปฝั่งน้องเข้าฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวน้องกาฟิลไปฝั่งโน้นนะคะ มาดูหน่อยภายในเป็นประมาณไหน อย่างแรกเลยสตาร์ทก่อนเลย ปุ่ม push start ค่ะพี่นะคะ ได้ในส่วนของตัวปุ่ม push start นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ด้านซ้ายค่ะ มีปุ่มรับสายเนาะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่120,000เท่านั้นนะคะ ไมล์แท้นะคะ ไม่มีกรอไมล์นะคะตอนนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เบรกมือ มีช่องวางแก้ว 2 ช่อง ตัวจอเนี่ยจะเป็นจอ pop-up นะคะ ตัวนี้นะคะ มีปุ่มปรับแอร์ออโต้เรียบร้อยนะคะ เมื่อไหร่ที่เรากดออโต้มันจะขึ้นไฟแบบนี้ อุณหภูมิในรถก็จะเย็นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องหน้ารถมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยนะกล้องหน้ารถนะคะ เอาให้ดูด้านบนพวกไฟต่างๆนะคะ โอ้มีกระจกด้วยนะคะ ตรงม่านบังแดดฝั่งนู้นมีไหมฝั่งนู้นก็มีนะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หลังคาฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันรอยเลอะรอยเจิมเลยค่ะ พี่ๆคนใดที่หาอัลติสอยู่นะคะ รถมือเดียวน้องตองแนะนำตัวนี้เลยค่ะ รถสวยกริบเลยนะคะ แล้วก็เครื่องนิ่งมากๆเลยนะคะ ขับแล้วประหยัดน้ำมันนะคะอ่ะสำหรับใครที่แบบสนใจอัลติสอยู่นะคะคันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวปี 2021 ค่ะ ในราคาแค่ 649,000 บาทค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นบอดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะต้องมีให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีบรอนซ์นะคะ ก็มาจับมาจองกันได้และมีในส่วนของตัวสีดำด้วยนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะ ก็ซื้อกันต้องได้หมดเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านค่ะ หากท่านใดสนใจรีบติดต่อมาเลยนะคะ ที่เบอร์ 061 197 1474 ค่ะ เบอร์ตอง add ไลน์ได้เลยนะคะ โทรแล้วบอกด้วยนะคะว่ามาจากคลิป YouTube นะคะแล้วตองมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่มาจากคลิปนี้ค่ะ ใครที่อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะพิกัดร้านอยู่ที่สี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ